ทางภาคใต้จะมีครูหมอโนราที่บอกเลยว่าโคตรศักดิ์สิทธิ์ใครทำผิดครู บอกเลยว่าต้องเจอกับเรื่องที่น่าขนลุกมาก ภาคอีสานก็เหมือนกัน เขามีพิธีไหว้ครูหมอลำที่ผมก็เพิ่งเคยรู้ว่าน่ากลัวมาก เพราะว่าถ้าเกิดใครทำผิดครู คนนั้นจะต้องเจอเข้ากับเรื่องวิบัติฉิบหาย คือคณะหมอลำจะมีพิธีพิธีหนึ่งที่เรียกว่าคายอ้อ เป็นเหมือนพิธีไหว้ครูบาอาจารย์ทางการแสดง เหมือนเราไหว้พ่อแก่ ไหว้ครูหมอมโนรา เป็นการไหว้ขอพร ขอขมาจากครูบาอาจารย์ที่ล่วงลับไปแล้ว ซึ่งตามความเชื่อของคนที่ทำวงหมอลำเขาว่ากันว่า ถ้ามีการทำพิธีคายอ้อ ครูบาอาจารย์นี้จะคอยปกป้องรักษา คอยให้พร แล้วก็ทำให้การแสดงหมอลำนั้นผ่านไปได้ด้วยดีในแต่ละรอบ แล้วก็ยังเป็นการควบคุมสมาชิกในวงหมอลำให้อยู่ในร่องในรอย ไม่เหลวไหล แต่กลับกัน หลังจากที่ทำพิธีคายอ้อไปแล้ว มันมีกฎข้อห้ามบางอย่าง อย่างเช่น ห้ามคนในวงกินกันเอง ห้ามลอดราวตากผ้า ห้ามกินไข่เป็ด ห้ามดื่ม แล้วก็ห้ามยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด และที่แปลกมากคือห้ามก้มไปดูบ่อนน้ำร้าง แล้วคนในวงหมอลำต้องปฏิบัติตามกันอย่างเคร่งครัด ใครที่เผลอทำผิดกฎเพียงข้อเดียวเท่านั้น ถือว่าเป็นการลบหลู่คายอ้อทันที จากเดิมที่ครูบาอาจารย์จะคอยปกป้องรักษาคนในวง ก็จะทำให้เกิดความวิบัติฉิบหาย อาจร้ายแรงถึงขั้นคนในวงตุยไปเลยก็ได้ เหมือนกับวงหมอลำวงนี้ทุกคน อยู่ๆก็มีสมาชิกในวงได้ตุยไปแบบปริศนา ไม่สามารถหาสาเหตุได้ แล้วการแสดงทุกรอบก็เกิดอาเพศ ฟ้าฝนไม่เป็นใจ การแสดงพังไม่เป็นท่า แถมคนในวง ดันเริ่มเห็นผี เจอผีหลอกกันทั้งคณะ มันเกิดอะไรขึ้น หรือมีใครบางคนทำผิดคายอ้อ ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าหมอลำวงนี้จะเป็นยังไงต่อ พิธีคายอ้อคืออะไร สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ น่าดูมาก ใครรอดูเรื่องนี้เหมือนผมบ้าง ลองมาคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ